ขาว
อร่อยอ่ะ
โอเค
เฮ้ยอร่อยจริง
มันเป็นยังไงไม่พี่นาทีตอนแรกพี่ยาบอกว่ากะเพราควาย
เขาไม่กล้ากินเขานึกว่าควาย
ไม่กล้ากินนึกว่าควายเมื่อกี้
เขาไม่รู้
ผมก็คิดว่าเป็นกะเพราทำจากควายนะ
ไม
ใบ่ลาใบลาถ้าเป็นภาษาใต้ใบลา
ใบใบใบ
ใบยี่หร่า
ภาษาใต้
อ๋อ
ใบ
ใบลาใบลา
ใบล่าใบล่า
อ่าใบยี่หร่า
แล้วเมื่อกี้พี่ยาให้กินอ้าวทำไมเหมือนเนื้อหมูเลยอ่ะ
อร่อย
ก็บอกก็คือกะเพราหมูใส่ใบยี่หร่า อืม
ตกลงเนื้ออะไรกันแน่
อร่อยมาก
เนื้อหมู
เนื้อหมู แต่มีเนื้อวัวมีเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็เนื้อวัวมี
อร่อยอร่อยจริง นี่อร่อยจริง
อ่า ความพิเศษคือไม่ใส่น้ำมันไม่มีชูรสไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว
อันนี้ใครพาเรียกเนี่ยกะเพราควาย
ไม่รู้เขาแหละ
เขามันเป็นเอ่อใบมันเป็นชื่อของใบยี่หร่าอยู่แล้ว
อ๋อ
กะเพราควายมันจะใบใหญ่กว่าใบกะเพรา
ใช่
คนบ้านๆเขาจะเรียกว่ากะเพราควาย อ่า
แต่ว่ามันอร่อย
แล้วก็นึกว่ากะเพราเนื้อ
ไอ้หนูไอ้หนูไปไปเด็ดกะเพราควายหลังบ้านให้หน่อยอ่าประมาณนี้ประมาณนี้
เออ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เฮ้ยแต่ว่ารสชาติมันดีมากเลยนะ
ใช่อร่อยมากมันนัว
พี่ยาไม่ได้ชมเพราะว่าไม่ใช่จักรบุ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเมนูเนี้ย
อร่อย
ไปผัดที่
เอาดิ
โกดังพี่ญา
จริงมาก
ไปดิ
พี่แล้วผมสามารถขายได้แบบว่าถูกๆได้เลย
นี่นี่
ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่พี่
ใส่กากหมูไปหน่อยนะสุดยอดเลย
อันนี้มีมีปกติใส่กากหมูได้
เฮ้ยเอากากหมูมาโรยนี่สุดยอดเลยนะ
อันนี้สูตรใครอีกแหละ
คิดเอง
<laughs>
คิดเอง อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
ใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันพี่จักรผมจะไปขายผัดกะเพราควาย
ครับ
ผัดเสร็จนะเอากากหมูโรยหน่อยนะโอ้โห
อ่า
เออ
เออ
จริง
เดี๋ยวจัดให้เลยครับ
จัดไปครับ
จัดให้เลย
เดี๋ยวเจอกันกับพี่จักรผมเร็วๆนี้
ต้องต้องเข้ากันกับน้ำพริกพี่ญาแน่เลย
ลองลองได้เลยครับ
ลองลองลอง
ลองดู
กากหมูโรยนิดนึง
โอ้โห
เฮ้ย
น่าทานมาก
อันนี้กะเพราอะไรอีกแล้ว
ไม่ใช่กะเพราควายใส่กากหมู
โรยน้ำพริกกากหมู
โรยน้ำพริกกากหมูพี่ญาคนรุมมันจะเข้ากันไหม
อยู่ต่อหน้าไฟนะ
อืม พี่ญาไม่เคยโกหก
อ่ะอยู่เอาหนึ่งสองสาม
เข้ากัน
จริงมาก
เข้ากันดีดีลองเดี๋ย
ดีดี นี่ขนาดยังไม่ได้เติมน้ำปลานะ
กี้กี้ไปเอาช้อนมาเลยปะ
ไม่ต้องเติมเลยครับ
พอดีไหม
ไม่ต้องเติมเลย
กี้กี้ไปเอาช้อนมาเลยดีกว่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ครับ
ไปเอาช้อนบ้านนู้นไหม มันจริงมันจริง
ขอช้อนหนึ่งคันนะครับ
ดูสีก็ถูกต้องแล้ว
เออ
ต้องต้องดูสีหน่อย
มันเข้ากันเลยมันเข้ากันเลย มันเข้ากันเลยกับเปาควายกับน้ำพริกกากหมูพี่ญาคนรุมเนี่ย
นี่เลย เดี๋ยวต้องไปเอ็กกันที่โกดังพี่ญา
พูดไปอีกอะว่ามันจะเข้ากัน
โอ้
ต้องไปเอ็กกันต้องไปเอ็กกัน
ดูเข้าเฉยเลย พูดความจริงพูดความจริง เข้าเข้าเฉยเลย พูดพูดความจริง
ต่อหน้าไฟต่อหน้าไฟ
อร่อยไหม
เข้าเฉยเลย
อืม
อร่อยพี่
ดีเลยดีเลย
น้ำพริกพี่ยามันไม่มันไม่ได้เผ็ดอยู่แล้วไงแล้วทีเนี้ยมาเจอกะเพราใส่ใบยี่หร่า
กูดู
เอาอันนี้เอานี้เอานี้
อ่าจัดให้ครับ
เอานี้ เอานี้
ไปผัดมาเขาสั่งเขาสั่ง
ได้เลย
เอานี้
หมู
เอาแบบนี้เลย
เผ็ดความเผ็ดขนาดไหนครับ
สั่งแล้วไงกินแล้วไง
เขาทานแล้ว
กินแล้ว
อ๋อ
เมื่อกี้เขาทานแล้ว
อร่อย
เดี๋ยวเอาเมนูนี้ไปที่โกดัง
ใช่
ได้ได้
แล้วก็ไปเอ็กกับน้ำพริกกากหมู
ได้ไปเลยไปเลยไปกันเยอะ
เจอกันนะครับกับพี่จักรบุ๋ม
เจอกันนะจ๊ะ
โกดังพี่ญาคนรุม
ขอบคุณครับนี่เห็นป่ะน้ำปลาไม่ต้องเติมเลย
ยอดสุดยอดไม่ต้องเติม
อร่อย
ปลาไปทิ้ง
มันพอดีแล้ว
อร่อย
อร่อยลงตัวแล้วแตงกวามา
ขอบคุณครับ เยี่ยม
เค็มอะไรพอดีนะครับ
โอ้ยโอ้ย ลุมอะไร ไม่ใช่ลุมอะไร
ครับพี่ยาขา
ยังลุมอยู่
เอาอะไรมาบ้างคะ
แต่ว่าลุมน้อยกว่าเดิม
อารมณ์น้อยกว่าเดิม
เพราะว่า
ทำไมคะไหนคุยกันหน่อยที่เราเนี่ย
ก็คือ ไหนล่ะไม่พี่ยา
นี่มีมาอยู่แล้วคุยเลย
มามา
ก็ติดให้ยังติดมาให้พี่ยาหนูหรือยัง
อาจารย์
ก็ลูกค้าก็ยังแน่นอยู่นะ
ใช่ยังแน่นอยู่
เนี่ยโอ้โหซื้อทีเป็นตะกร้าแบบนี้เลยเหรอคะ
สวัสดีค่ะ อร่อยอาจารย์ลองชิมดิ
อ้าว
อร่อยจริง
เรียกอาจารย์เรียกเรียกเรียกน้องก็
แพรรี่แพรรี่
ลืมลืมลืมหนูไปโรงเรียนหนูลืมหนูลืมหนูลืม
ไม่เรียกเรียกน้องก็ได้ค่ะ
แพรรี่
น้องน้อง
มันดูแก่ไปอย่าเรียกอาจารย์
ไม่สวยเยอะ
อาสวยตะกร้านี้เท่าไหร่ตะกร้านี้เท่าไหร่
อย่างสองหนูจะให้ได้ครบสามร้อย
โอ้ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
จริงอาจารย์
ยังไม่ครบ
โอ้โห
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
เอาเลยค่ะ
เขาบอกว่าอย่าเรียกอาจารย์
แสดงว่า แสดงว่าซื้อแสดงว่าซื้อไปต้องคุ้ม
ลืม
จ้ะ
ทานได้คุ้มทานได้หลายวันนะคะลูกค้าถึงแบบแน่นอย่างนี้
หนูลองชิมไหมล่ะ
มีมีเมนูเด็ดอันไหนอยากให้หนูยิมหนูชิมครับพี่ยาจ๋า
หนูชอบอะไรหนู
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
กระปุกใหม่
อันนี้หมูกระจก
เดี๋ยวเดี๋ยวหมูกระจก
เอามาช้อนมาอ้อช้อนมา
มามา มามา
เอาข้าวให้ด้วย
น้องมีข้าวด้วยลูก
พี่ยาเพิ่งกินข้าวอยู่
ช้อนลูกอร่อยมาก
กระปุกนี้เท่าไหร่ครับพี่ยาจ๋า
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทเองเหรอ โอ้โห
กินคำหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนตอน
ตายแล้วกูขายน้ำพริกแปดสิบเก้าบาทเจ๊ยาขายยี่สิบกูจะอยู่ยังไงเนี่ย กูไม่ขายแล้วน้ำพริกกูขายปลาอินทรีดีกว่ากูจะไปสู้เขายังไงเนี่ยเขาขายยี่สิบบาทเองเอากำไรจากไหนเนี่ย
อ่ะอันนี้อันนี้อะไร
อืมกรอบมาก
อันนี้กากหมูอันนี้กากหมู
กรอบมาก อืมมีความเผ็ด
อ่ะ
มีความเผ็ดความอะไร แล้วกระปุกเขาดีมากเลยนะกระปุกเขาเป็นอันนี้เลยอ่ะ
แค่ไป เป็นอย่างดี
เขาทำกระปุกอย่างดีอ่ะ
ไตปลาไตปลาเปลี่ยนข้าวไหมเปลี่ยนข้าวไหม พ่อเอาข้าวมาเปลี่ยนเดี๋ยวรสชาติมันเปลี่ยน
อืม อืม
ไตปลาไตปลา
อือหือคนเต็มร้านเลยอ่ะ
อ่า อันนี้ไตปลา
คนเขาแน่นร้านเลยอ่ะ
ได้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 เดี๋ยว
โทษนะคะโทษนะคะหนูขอโทษค่ะ
อ่าแล้วก็
อันนี้เป็นอันนี้เป็นไตปลาใช่ไหมคะ
น้ำพริกไตปลาแห้ง
อ่า
อ่ะ
อืม
หนูกินปลาร้าไหม
หนูได้หมดเออหนูอยากกินน้ำพริกปลาร้าหนูลองดูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวปลาร้าไหนปลาร้า
หนูชอบปลาร้าหนูชอบปลาร้า
กินกะเพราควายเผ็ดอ่ะเปรี้ยวผ้ามาเช็ดหน้าหน่อย
เออ โน่นร้านนู้นไงกะเพราควายพี่จักรบุ๋มอ่ะ
เนี่ยพี่ยากินนะกินมันเผ็ด
กระปุกหนึ่งเยอะอยู่นะทุกคน
เยอะ
เนี่ยยี่สิบบาท ยี่สิบบาท ถ้าเทียบกับราคาแล้วกับกับกระปุกเนี่ยคุ้มมาก
คุ้มไหม
คุ้มมากแล้วก็ไม่แปลกใจว่าทำไมลูกค้าเป็นแบบเนี่ยคุณพี่อย่างเงี้ยถึงจะมาซื้อแบบทีหนึ่งสามร้อยสี่ร้อยเพราะว่า มันกินได้หลายวันไงมันคุ้มไง มันคุ้มไงอืมเข้าใจละ
แล้วก็กินแบบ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 แห้งดูไหม นรกนรก
หืมอะไรคะ
เอานรกมาให้นรก
อะไรคะ ไม่มีน้ำพริกสวรรค์บ้างเหรอทำไมต้องมีแต่น้ำพริกนรกล่ะ
น้ำพริกสวรรค์ไม่มีมีแต่น้ำพริกนรก
ทำเลยจะได้ไม่เหมือนคนอื่นไงพี่ญาทำเลยน้ำพริกน้ำพริกสวรรค์
ฮะ พี่ญาพี่ญาถนัดทำน้ำพริกนรก
หอมปลาร้า
อืมน้ำพริกสวรรค์เอานรก
ใครที่ชอบปลาร้าต้องลองน้ำพริกปลาร้านะ
นรก
อันนี้อะไรคะ
อ่ะนรกปลาร้าก่อน
ขอลองดู
เอามาอันนี้นรก กูจะกินอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็มาอร่อยอ่ะ
เออ
ก็มาอร่อย มันจะได้จะได้รู้รสชาติน้ำพริก
เอาลองเลยอ่ะ
ได้กำไรเหรอหนูถามจริงยี่สิบบาทอ่ะ
ได้แต่มันได้น้อย
ยี่สิบบาทไม่ได้กำไรหรอกเนี่ย
คือพี่ญาน่ะเป็นคนขายของไม่แพงมาตั้งนานแล้ว
แค่กระปุกแค่กระปุกนี่ก็ไปเป็นสิบบาทแล้วมั้งเนี่ย มันไม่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 ค่าโลโก้อีกอะไรอีก เดี๋ยวหนูจะไปขอเดี๋ยวหนูจะไปขอขอวิธีทำหน่อยนะว่าขายได้ยังไง
ก็คือ ได้ ได้ได้
เพราะว่าหนูขายแปดสิบบาทยังรู้สึกเหมือนไม่ได้อะไรเลย กำไรยังไม่ได้เลยอันนี้ขายยี่สิบบาท
แปดแปดสิบบาทกระปุกแค่ไหนของหนูอะ
แต่ใหญ่กว่านี้หน่อย
ใหญ่กว่านี้อีกของเขาอะ
อืม
เอาเอาเอาไอ้นี่ไหม
อร่อยอร่อย ตอนนี้น้ำพริกทั้งหมดมีกี่สูตรคะฝนถ่ายน้ำพริกดิ
ประมาณ ประมาณสี่สิบห้าสิบสูตร
จำยังไงไหว
พี่ญาน่ะก็คือจดไว้ไงเราพอเราได้อย.มาเราก็มาใส่สมุดไว้
อ่าก็คือน้ำพริกทุกอันคือมีอย.หมด
ใช่มีวันหมดอายุวันผลิตเรียบร้อยอันเนี้ย
อ๋อนี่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 
ยี่สิบบาท
โอ้ทำเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่
อืมอืมอืม
วันหลังไปดูเดี๋ยวห้องอย.พี่ญา
ได้
นะ
ที่ไหนนะโกดังอยู่ไหนนะ
โกดังพี่ญาอยู่อยู่คลองสามตามไปกันเยอะๆนะ
ได้ค่ะ
โกดังพี่ญาคนรุมคลองสามเดี๋ยวพี่ยา
ทุกวันนี้ก็คือยังเปิดอยู่ที่โกดังสามารถไปที่หน้าโกดังได้เลย
ยังเปิด ไปได้เลยเปิดหยุดหยุดวันวันเดียว
อืม ค่ะ
หยุดวันจันทร์ นี่น้ำลำไยแก้วละยี่สิบ
เราถ้าไปวันจันทร์ไม่เจอ
วันจันทร์หยุดเอาดูดน้ำ
เช่ากี่บาทนะ
ยี่สิบ
โอ้โห ยี่สิบบาทเหรอ
ใช่
กำไรเอาจากไหน
ก็พี่ญาก็คือเป็นคนที่แบบไม่ได้เช่าที่ไง
อ่า
เราก็เลยขายได้ไง
ขอโทษนะคะขอบคุณค่ะขอลองชิมน้ำลำไยหน่อย
อ่าเราเราเลยขายได้
หูเนื้อเยอะมากไม่ใช่เป็นเพราะว่าเอามาให้หนูหรือเปล่าถึงใส่เยอะ
เปล่า เราขายอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
จริงเหรอพี่ญา
จริง จริงจริง
<laughs> พูดอ่านช่องหนูไปเลย
จริง จริงจ้าพี่ญาไม่โกหกจริงจ้า
เออ
ถ้าอย่างนั้นหนูหนูพิสูจน์นะหนูตามไปกินที่โกดังได้เลย
โอ้ไม่หวานมาก อร่อยปกติถ้าหนูนึกถึงแบบว่าถ้าเป็นน้ำลำไยอ่ะ ก็คือหวานโดดเลยนะ
ได้
แต่นี่รสชาติดีอ่ะ
ถ้าหนูขายแปดสิบอะหนูให้พี่ญาทำให้เถอะหนูไม่ต้องทำให้มันเหนื่อย
เออขนาดแปดสิบทุกวันนี้หนูไม่ขายแล้วนะน้ำพริกอ่ะเพราะว่ามันไม่เหลืออะไรเลย
ทำไมอะ
หนูพูดตรงค่าแรงค่าลูกน้องค่าอะไรหนูไม่ได้อะไรเลย
ก็หนูไม่ต้องทำให้พี่ญาทำให้ไง
ต้องทำเป็นกระปุกแบบนี้เลยนะ
ใช่พี่ญาทำให้เลยพี่ญารับ
น้ำพริกกากหมู
พี่ญารับทำน้ำพริกด้วยนะ
อืม
โอ อี เอ็ม อ่ะ
เนาะ แบบเนี้ยเออน้ำพริกปลาอินทรีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
เออ
เผาเผาอันนี้เผาอินทรีย์ เผาอินทรีย์เผามันกุ้งอร่อยนะ
อันนี้ก็ปลาอินทรี
ใช่
ไม่คุยด้วยละ
จริง
ขายทุกอย่างแล้วเหลืออะไรกูขายบ้างเนี่ยขาย
คือขาย
พี่ญาเล่นขายทุกอย่างทุกอย่างพี่ญาเล่นขายทุกอย่างขนาดนี้เราก็คิดว่าเออเดี๋ยวเราทำน้ำพริกปลาอินทรีเปล่าจ้าเจยาขายไปก่อนแล้วจ้า
อ่าอันนี้อันนี้เผากุ้ง
โอ้โห
เผามันกุ้งเผากุ้งเผามันกุ้ง
เหลือให้คนอื่นขายบ้างเถอะ
เหลือเหลือเผาปูยังไม่ทำ
อ่ายัง ไปคุยกับแม่อะไรเลยแม่อะไรวะปูนาปลาไหล
แม่เลย อ๋อแม่ปูนาที่ขายน้ำพริกอ่องมันปูนะ
ใช่ค่ะ
เขาก็เคยไปขายที่โรงงานเราด้วย
เอ อปลาร้าก็มีเหรอ
ใช่ปลาร้าก็พี่ญาทำ
โอ้โหครบ
นี่นี่คนทำปลาร้าไปไหนแล้วคนทำปลาร้านี่คนที่ทำให้
ครบครบวงจรอันนี้พี่สวัสดีค่ะพี่อะไรนะคะ
แขกดีครับ
เขาทำให้
เออทำ
ทำโรงงานปลาร้า
ทำปลาร้าให้พี่ญาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ของเราเด็ดยังไงคะของพี่ญาปลาร้าพี่ญา
คบกัน
อ๋อน้ำปลาร้าใช่ไหมครับ
เด็ดยังไง
ค่ะ
คือเอ่อของพี่ญาตอนเนี้ยมีทั้งหมดสามสูตรครับ
ค่ะ
ตอนแรกมันจะเป็นสูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมก็คือมันจะเป็นสูตรเน้นตำอย่างเดียวเลยแต่เนี้ยมาเพิ่มเป็นสองสูตรครับคือสูตรฝาสีแดงคือกะปิ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าอันเนี้ยสูตรตำนัว
นี่ตับนัว
จำนวนนี้ไว้สำหรับทำอะไรคะ
เอาไปผสมกับอีกสองสูตรจะอร่อยอีกแบบหนึ่งเลยครับ
อืม
ห้าปี
ครบวงจรสุดๆที่ร้านพี่ญาคนรุมเท่านั้นค่ะ
นะ ไป
บูธอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยทางเข้าเลยเนี่ย
ทางเข้าเลย ทาง
ตรงสตาร์บัคค่ะเนี่ยตรงสตาร์บัคเลย
อ่ามากันเลยนะ
โซนโรบินสันนะคะสตาร์บัคโซนโรบินสันมาก็เห็นเลยเพราะว่าบูธใหญ่มาก
แต่
ใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเลยอะ
แต่
เพราะว่าของเยอะ
แต่ถ้าถือว่าไม่หมดหมดงานนี้แล้วตามไปที่โกดัง
ค่ะ โกดังย้ำอีกทีหนึ่งโกดังอยู่ที่ไหนคะ
อยู่คลองสามโกดังพี่ญาคนรุมคลองสามปักหมุดไปเลย
มันจะขึ้นเลย
ขึ้นเลย
จี พี เอส
มันจะพาไปเลยนะ
แล้วถ้าหนูไปเยี่ยมได้ไหมอนุญาตไหม
พี่ญาอยากให้ไป
อ่าเรียบแบบเรียวๆเลยนะ
ไปเลย
หนูเดี๋ยวหนูถ่ายลงเฟซลงอะไรเลยนะ
อ่าเอาเลย เอาเลยเอาเลย
ไม่มีความลับแน่นอนนะ
ไม่รับ
โอเค
แล้วหนูถามอะไรพี่ญาตอบหมด
ตอบหมด
อ่า
อ่าโอเค
เพราะพี่ญาไม่เคยตอบที่ไหน
อ่านี่เลิศมากพี่ญาขอบคุณมากนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะแต่ว่าน้ำพริกอร่อยจริงไม่จกตาแล้วก็ราคาคือจับต้องได้จริงๆยี่สิบบาทคุณขาซื้อคุ้มคนซื้อเยอะเพราะว่ามันคุ้มค่ากับราคาเงินที่จ่ายไป
จ้า จ้า ใช่ ใช่ มันมีกระปุกเล็กกระปุกใหญ่
ค่ะอยากได้กระปุกใหญ่ๆก็จัดไปวันนี้ขอบคุณพี่ญามากนะคะขอบพระคุณมากนะคะเดี๋ยวหนู
นะ ไป จ้า ถ่ายรูปคู่หน่อยถ่ายรูปคู่หน่อย
อาถ่ายรูปคู่หน่อย ไหนวะไหนไม่พี่ญาวะ
ไหนไหมพี่ญา
ตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
ถ่ายรูปคู่หน่อยถ่ายรูป
นะคะ